เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะวันที่ สิบสอง น้องในบ้านนะคะนะก็ ติดเชื้อโควิดมา วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ เมื่อวานผลออกมานะคะ ตัวเล็กนะคะติดเชื้อ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สมาชิกในบ้านอีกสองคนเนี่ยก็ได้รับการตรวจก็ปรากฏว่า บ้านเราก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ ณ ขณะนี้นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านรายนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วราวๆ สี่ล้านสองแสนกว่ารายค่ะ ซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่บ้านเรานะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ มีผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง รายค่ะ และยอดผู้เสียชีวิตสะสมภายในประเทศนะคะ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนแล้วค่ะ ผมเชื่อว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ย จะต้องเกิน หกแสน ภายในวันสองวันนี้แน่ๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ระหว่าง ยอดผู้เสียชีวิตกับผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปุ้มคำนวณคร่าวๆนะคะ ก็อนุมานได้ว่าถ้ามีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อย คนเนี่ยจะเสียชีวิต หนึ่ง คน มันอาจจะฟังดูไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ว่าปุ้มคิดว่าก็คงไม่มีใครอยากจะให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง คนตรงนั้นนะคะ เป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารู้จักนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปุ้มตั้งใจจะนำประสบการณ์การรักษาโควิด สิบเก้า ของคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อที่จะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบว่าหากว่าติดเชื้อแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง เราจะเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างไร อาการแบบไหนที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่มีเคสมากมายขนาดนี้นะคะ การดูแลตัวเอง หรือการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ และเราจะทำอย่างนั้นให้มันตลอดรอดฝั่งแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้อย่างไร ก็ปุ้มหวังว่าสิ่งที่มาบอกเล่าวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ที่บ้านของปุ้มนะคะ มีสมาชิกด้วยกัน เจ็ด คนค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น สาม ช่วงอายุนะคะ ก็มีตั้งแต่เด็กนะคะ วัยทำงาน แล้วก็คนชราค่ะ บ้านที่อยู่ณปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ยค่ะ อยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานี ใช่แล้วค่ะ เป็นเขตสีแดงเข้มแปรดแปรดแปรด และยิ่งไปกว่านั้นอยู่ในโซนที่เพิ่งจะเป็นคลัสเตอร์ที่เร่าร้อนเลยนั่นคือตลาดไทนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คลัสเตอร์ตลาดไทเป็นอะไรที่ผุดขึ้นไวมากนะคะ นั่นทำให้โรงงานต่างๆรอบๆตลาดไทเนี่ยค่ะ เขามีการตรวจเชิงรุกให้กับพนักงานนะคะ และการตรวจเชิงรุกตรงนี้แหละค่ะ ทำให้ บ้านของปุ้มเนี่ย <laughs> ก็ได้มี เคสแรกเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะขอเล่าเป็นไทม์ไลน์ให้ทราบแล้วกันนะคะว่าที่บ้านมีผู้ติดเชื้ออะไรยังไง แล้วค่อยไปพูดถึงการรักษาอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ มีสมาชิกในบ้านสองคนนะคะ ไปตรวจเชิงรุก เขาสองคนเป็นสามีภรรยากันค่ะ ก็ผลปรากฏว่าคนหนึ่งเป็นบวกและอีกคนหนึ่งเป็นลบนะคะ ถัดจากนั้นนะคะ วันที่ สิบสาม เขาทั้งสองคนก็ได้ไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ที่โรงงานของพวกเขาเองนะคะ ก็ผลออกมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตัวภรรยาเนี่ยให้ผลเป็นบวกติดเชื้อนะคะ แล้วก็สามีเนี่ยผลเป็นลบ ถัดจากนั้นวันที่ สิบเก้า ก็มี สมาชิกในบ้านติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งคน นั่นก็คือเด็กอายุหนึ่งขวบ ซึ่งก็เป็นลูกของพวกเขาสองคนเมื่อกี้นะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบ ค่ะ สมาชิกในบ้านอีกสองคนนะคะ ก็ไปตรวจเชิงรุกที่โรงงานของแต่ละคนนะ ตรวจวันเดียวกันแต่อยู่คนละโรงงาน ผลปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยติดเชื้อทั้งคู่ หนึ่งในสองคนนี้นะคะ ก็คือสามีของน้องที่ตรวจรอบแรกแล้วผลเป็นลบนะคะ ถัดจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อในบ้านเพิ่มขึ้นอีกสองคนค่ะ เป็นผู้สูงอายุนะคะ อายุ หกสิบ กว่าปีนะคะ กับ เด็กอายุ เก้า ขวบ นะ ณ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ในบ้านของปุ้มเนี่ย ก็มีผู้ติดเชื้อไปแล้ว หก คนค่ะ ในจำนวน หก คนที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะ จะมีแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นที่ไปรักษาที่ Hospital ค่ะ ซึ่งก็เป็นการประสานงานโดยทางบริษัทที่เขาทำงานอยู่นะคะ ที่เหลือรักษาที่บ้านแบบ Home isolation ค่ะ ทีนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์แล้วก็ขั้นตอนวิธีการการรับการรักษาของแต่ละคนนะคะ คนแรกนะคะ ซึ่งเป็นน้องสะใภ้ เธอทราบผลวันที่ สิบสอง แล้วก็ไปยืนยันผลวันที่ สิบสาม หลังจากที่ทางโรงงานเขามีการตรวจคัดกรองพนักงานทั้งหมดนะคะ เขาก็จะรวบรวมรายชื่อของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะ ไปให้ทาง ศูนย์ที่ดูแลนะคะ เข้าใจว่าน่าจะขึ้นกับโรงพยาบาลสนามของตลาดไทยนะคะ แล้ววันถัดมาค่ะวันที่ สิบสี่ เขาก็มีการนัดให้น้องที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะ ไปเอ็กซเรย์ปอดเพื่อที่จะดูว่า ปอดมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าหากว่าปอดมีปัญหาน้องจะต้องไปนอนที่โรงพยาบาลสนามตลาดไทยนะคะ แต่ถ้าปอดไม่มีปัญหาน้องก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน ไม่ได้มีการจัดยาอะไรมาให้นะคะ เราก็ไปได้ list นะคะ รายการยาสำหรับ Home isolation ก็ไปซื้อยามาเอาไว้ให้เขานะคะ ก็จะเป็นการรักษาตามอาการค่ะ ถ้ามีไข้ก็กินยาลดไข้ มีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูก เน้นหนักไปที่การใช้ฟ้าทลายโจรกับต้มสมุนไพรค่ะ น้องก็ กักตัวอยู่บนห้องห้องนอนของเขา แล้วก็ย้ายทุกคนออกไปนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วอะค่ะ สองสามีภรรยาเนี่ยเขามีลูก ตัวเล็กหนึ่งคนนะคะ เด็กหนึ่งขวบ เขาจะนอนห้องเดียวกันอยู่ด้วยกันนะตอนที่แม่ของเขาตรวจพบว่าติดเชื้อนะคะ ปุ้มก็มีความคิดอย่างหนึ่งแล้วว่า ตัวน้องน้องตัวเล็กอะ มีความเสี่ยงสูงนะคะ มีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับเชื้อ แต่ทีเนี้ยปุ้มไม่ได้โฟกัสที่จะเอาน้องตัวเล็กเนี่ย ไปตรวจเชื้อในในทันทีนะคะ เพราะว่าการเดินทางมันลำบาก เพราะมันต้องไปตรวจณจุดตรวจที่อื่นนะคะ แต่ปุ้มเล็งไปว่าถ้าน้องเขาติดเชื้อ มาจากแม่เขามาก่อนหน้านี้ มีความเป็นไปได้ที่เขาจะส่งต่อไปให้คุณย่า ซึ่งเป็นคนที่ดูแลเขา ใกล้ชิดในทุกๆวัน นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ ปุ้มเลยส่งคุณย่ากับ หลานชายคนโตนะคะ ก็เป็นพี่ของน้องตัวเล็กนี่แหละ ให้ไปตรวจเชิงรุกในวันนั้น ซึ่งผลปรากฏว่าทั้งคู่นะคะ ผลเป็นลบไม่ติดเชื้อนะคะ เราก็เลยปล่อยให้เขาสามคนเนี่ยอยู่ด้วยกันดูแลกัน คุณย่าก็ดูแลหลาน หลานคนโตด้วย แล้วก็หลานคนเล็กด้วย ส่วนสามีของน้องเขาตอนแรกที่ ผลเป็นลบเนี่ย เขาก็ย้ายตัวออกมาจากห้องนะคะ ในห้องนอนก็จะมีแค่น้องที่ติดเชื้ออยู่คนเดียว รักษาตัวอยู่คนเดียว สามีเขาก็ทำส่งข้าวส่งน้ำไปให้นะคะ ตามเวลาตามรอบก็ว่ากันไปนะ ทีนี้ค่ะ พอมาถึงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ วันนั้น มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าอยู่ๆหลานสองคนนะคะ ทั้งหลานเก้าขวบแล้วก็หนึ่งขวบเนี่ย มีอาการไข้ขึ้นมา ไข้ ไข้ไม่ได้สูงมาก แต่มีอาการไข้ที่ชัดเจน แล้วก็มี มีไข้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ปุ้มก็เลยเอะใจแล้วว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะได้รับเชื้อนะคะ และในโชคดีที่ว่าในวันนั้นน่ะ ปุ้มก็ได้จองเพื่อที่จะตรวจตัวปุ้มเองนะคะ ตรวจว่าได้รับเชื้อหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ก็ มีหน่วยงานที่เขามารับตรวจแบบออนไซต์ในหมู่บ้าน ผมก็เลยพาหลานตัวเล็กนะคะ หลานหนึ่งขวบเนี่ยไปตรวจ นะ ผลจะทราบในอีกสองวันข้างหน้านะคะ ก็ตรวจวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ไปรู้ผลเอาวันที่ สิบเก้า วันที่ สิบเก้า พอผลออกมาว่าน้องติดเชื้อนะคะ สิ่งแรกที่ปุ้มทำเลยก็คือว่า ปุ้มไปดูว่าน้องเนี่ยมีสิทธิ์การรักษาที่ไหนนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย เราจะต้องตรวจตรวจสอบก่อนว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์อะไรนะคะ ใช้ใช้สิทธิ์รักษาแบบไหน และมีสิทธิ์อยู่ที่ไหน อย่างของน้องเนี่ยมีสิทธิ์บัตรทอง ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ ก็ไปดูว่าสิทธิ์การรักษาอยู่ที่ไหน เดี๋ยว วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ก็แค่เข้าไปที่เว็บไซต์อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นของสปสช.นะคะ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เลยค่ะว่าสถาน รับพยาบาลเบื้องต้นอยู่ที่ไหน แล้วก็สถานพยาบาลที่จะส่งต่ออยู่ที่ไหน เราก็ติดต่อไปเลยค่ะ ตามขั้นตอนนะคะ ซึ่งในเคสของน้องหนึ่งขวบเนี่ย ปุ้มก็ติดต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็มีการรับน้องเนี่ยเข้าเป็นคนป่วยในทันทีเลยนะคะ เพราะว่าปุ้มมีผลการตรวจแบบ Real Time พี ซี อาร์ ที่จะส่งให้เขาได้ในทันทีนะ อันนี้ก็เป็นเข้าข่ายเป็นการรักษาแบบ Home isolation ที่แบบว่าเต็มรูปแบบมาก หมอก็จะมีการถามว่าที่บ้านมียาอะไรบ้างนะ ถามประวัติน้องก่อนเลย น้องอายุเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่นะคะ ที่บ้านมียาอะไรบ้าง อาการเป็นยังไง สอบถามมาทุกวันเช้าเย็นนะคะ แล้วก็มีการส่งยามาให้นะคะ ก็เป็นการรักษาตามอาการค่ะ เพราะว่าประเมินแล้ว น้องเนี่ยสีเขียวก็คือไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วง รักษาเหมือนกับเป็นไข้หวัดธรรมดาเลยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ วันที่ ยี่สิบ ที่มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมาอีกสองคน นั่นก็คือคุณพ่อของน้องนะคะ คุณพ่อของน้องเนี่ย ที่โรงงานของเขามีการตรวจเชิงรุกทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์แรกที่เขาตรวจเนี่ยผลเป็นลบ พอมาสัปดาห์นี้ผลเป็นบวก นั่นคือเขาติดเชื้อ เขาก็เข้าระบบการรักษาอัตโนมัติโดยโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กลับบ้านมาพร้อมกับห่อยาค่ะ ที่แยกออกมาจัดเป็นชุดๆเป็นเซตๆไว้พร้อมสรรพเลยนะคะ เขียนมาชัดเจนแล้วว่ามื้อไหน ทานอะไรบ้าง แยกมาชัดเจนดูง่ายมากนะคะ ก็กลับมารักษาตัวที่บ้านเป็นรายที่ที่สามนะคะ ส่วนอีกคนนึงแยกไปรักษาที่ hospital นะคะ ตามที่บริษัทจัดหาให้ ทีนี้ถ้าพูดถึงอาการของทั้งสองคนนี้นะคะ อาของน้องชายเนี่ยค่ะ เขาวันก่อนหน้านั้นเขาเริ่มมีอาการลิ้นไม่ได้รับรสแล้วก็ไม่ได้กลิ่นนะคะ มีไข้ต่ำๆนะคะ ก็ถือว่าอาการไม่เยอะ ส่วนอีกคนนึงนะคะที่ย้ายไป รักษาที่ hospital เนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นผู้ป่วย ผู้ติดเชื้อในบ้านที่อาการชัดเจน แล้วก็หนักที่สุดแล้วก็เป็นเร็วที่สุดด้วย ตอนเช้าอะค่ะ ดูปกติมาก ลันลามาก ดูสดใสสดชื่นมากๆเลย พอประมาณบ่ายสามนะคะ โทรกลับมาน้ำเสียงเปลี่ยนไปเลยนะคะ เขาบอกว่าเขามีอาการทุกอย่างที่บ่งชี้ว่าเขาติดเชื้อโควิดแน่ๆ เขามีความเหนื่อยหอบนะคะ เขามีความหนาว หนาว หนาวมาก แล้วก็ไข้ขึ้นสูง นั่นคือเขารู้ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรวจเชิงรุกเลยนะคะ ที่โรงงานมีแผนว่าจะต้องตรวจเชิงรุกตอนเย็น แต่ว่าเขาเนี่ย มีไข้ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ ก็เหมือนกับว่าไม่ต้องตรวจก็รู้แล้วล่ะว่าติดเชื้อแน่ๆ แต่ว่าในที่สุดเขาก็ต้องไปตรวจเพื่อยืนยันนะคะ แล้วก็เป็นไปตามนั้น และเขาก็มีไข้สูงนะคะ ตลอดทั้งคืนคืนนั้นนะคะ สามสิบแปดจุดห้า เนี่ยสูงมาก ไปจนถึงเที่ยงวันของอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็ให้ยาแก้ไข้เขานะคะ ตลอดเลย จนไข้เขาลด พอไข้ลดเนี่ยเขาก็ขับรถ ไปที่ hospital นะคะ ก็ย้ายไปรักษาตัวที่อื่น ในวันนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณย่ากับหลานเก้าขวบ ซึ่งก่อนหน้านี้ไปตรวจเชิงรุกและผลเป็นลบ เพื่อนจำได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปตรวจใหม่ค่ะ ไปตรวจเป็น real time พี ซี อาร์ เพราะว่าปุ้มสังเกตแล้วว่าเขาทั้งสองคนน่าจะติดเชื้อ แล้วผลก็เป็นไปตามนั้นค่ะ ก็คือว่าทั้งคุณย่าแล้วก็หลานคนโตก็ติดเชื้อนะคะ ด้วยความที่ในบ้านมีผู้ติดเชื้อมาเป็นระยะระยะ พอมาถึงสองคนเนี้ยก็ค่อนข้าง เชี่ยวชาญแล้วค่ะว่าจะติดต่อประสานงานยังไงนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่โทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ นะคะ เพื่อที่จะเข้าระบบ Home Isolation นะคะ มันจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยโทรกลับมาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ทีนี้ระหว่างที่รอไปเนี่ยค่ะ สิบสอง ชั่วโมงยังไม่มีการโทรกลับมา ผมก็มีความรู้สึกแล้วว่าเรารอไม่ได้ และเราก็รู้สึกว่า คุณย่าซึ่งเป็นผู้สูงอายุของบ้านเนี่ยมีความเสี่ยง เพราะว่ามีแนวโน้มที่อาการจะทรุดมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเราจะหาทางให้คุณย่าเนี่ยได้เข้าระบบการรักษาให้ไวที่สุด ปุ้มก็ใช้วิธีการโทรติดต่อไปตามสิทธิ์บัตรทองของคุณย่าเลยค่ะ ก็ โทรกระหน่ำเลยค่ะ โทรจนกว่าจะติดต่อได้นั่นแหละพูดง่ายๆนะคะ สุดท้ายก็เอาคุณย่าเข้าระบบได้นะคะ ซึ่ง ในวันนั้นนะคะก็มีการวัดค่าออกแซตก็คือค่าปริมาณออกซิเจนในเลือด เป็นการวัดค่าที่ปลายนิ้วนะคะ ค่าของคุณย่าค่อนข้างต่ำ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เราก็เป็นห่วง ทางเขาก็เลยพยายามที่จะ เข้าระบบแล้วก็ส่งต่อ ไปตามระบบ ก็คือเหมือนจองที่จองเตียงเอาไว้ให้แล้วในกรณีที่อาการทรุดมากไปกว่านี้ก็คือถ้า ถ้าค่าออกแซตไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็ให้ไปส่งที่โรงพยาบาลได้เลย คุณหมอก็พูดตรงๆเลยว่าที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีเตียงให้หรอกนะเวลานั้น แต่ถ้าฉุกเฉินและจำเป็นต้องไปจริงๆก็คือไปได้เลย เพราะว่าชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้ว แล้วเขาก็ส่งเรื่องไว้แล้ว สิ่งที่จะได้ก็คือเป็นเตียงเสริมนะคะ ซึ่ง ถ้าเลือกได้ ก็คืออยู่บ้านน่าจะดีกว่าค่ะ ในส่วนของคุณย่านะคะ อาการที่น่าเป็นห่วงก็คือ นอกจากค่าออกแซตที่ต่ำนะคะ ก็คือ เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม ก็ยังมีอาการที่บอกว่าแน่นหน้าอกนะ พอเราบอกอาการสองอย่างนี้เข้าไปในไลน์ของคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าอันเนี้ยสถานะน่าจะกำลังเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองละ อันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยที่ทำให้หมอนะคะ ต้องรีบเอาเข้าระบบแล้วก็หาโรงพยาบาลรองรับไว้ในกรณีที่ อาการทรุดลงจริงๆนะคะ สองอาการนี้นะคะ แน่นหน้าอกแล้วก็ออกแซตต่ำนะคะ เป็นสัญญาณว่าเชื้อน่าจะกำลังลงปอดนะคะ แต่ วิธีการแก้ไขในเบื้องต้นนะคะ ก็คือให้ฝึกหายใจลึกๆ ถอดแมสออกบ้างนะคะ การที่ใส่แมสทั้งวันตลอดเวลาเนี่ย มันมีผลเหมือนกันกับการทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอนะคะ ฝึกนอนท่าอื่นนอกจากท่านอนหงาย นอนตะแคง นอนคว่ำนะคะ เพื่อที่จะให้ปอดเนี่ยมันได้รับออกซิเจน แล้วก็มีการขยายตัวมากกว่าเดิม คุณหมอก็อธิบายมาประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ปุ้มยังได้รับยาแผนโบราณมาชุดหนึ่งนะคะ จากเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เพื่อนในหมู่บ้านท่านนี้นะคะ เขาป่วยมาก่อนหน้าบ้านของเรานะคะ และเขาก็บอกว่าเขาใช้ยาแผนโบราณชุดนี้จนหายนะคะ แล้วเขายังเหลืออยู่หนึ่งชุด เขาก็เลยเอามาให้ แล้วก็พอได้รับมาเนี่ยเราก็ต้มให้คุณย่าดื่มนะคะ ซึ่งพอคุณย่าดื่มนะคุณย่าก็บอกว่าอาการแน่นหน้าอกเนี่ยหายไป นะ หายใจสะดวกขึ้น แล้วก็อ่ะ everything jingle bell ดีขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ มันก็คงจะเป็นการทำงานร่วมกันทั้งการฝึกหายใจนะคะ ถอดแมสแล้วก็ยาต้มด้วยร่วมๆกันอยู่นะคะ ปุ้มถือว่าที่บ้านเนี่ยค่อนข้างโชคดีก็คือ ทุกคนที่ได้รับเชื้อเนี่ยไม่มีใครมีอาการรุนแรงจนน่าเป็นห่วง คือณวันที่ปุ้มทำคลิปเนี่ยสถานการณ์ในบ้านเนี่ยคลี่คลายแล้วนะคะ เดี๋ยวขอย้ำเตือนข้อมูลอีกทีนะคะ ณเวลานี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะติดเชื้อหรือไม่ สิ่งแรกที่ควรทำเอาไว้ก็คือไปตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองค่ะ ว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้าง จะใช้สิทธิ์ประกันสังคม สิทธิ์บัตรทอง หรือสิทธิ์อะไรนะคะ ถ้ารู้ว่าจะใช้สิทธิ์อะไรให้ดูก่อนว่าสถานพยาบาลที่รองรับเราอะ คือที่ไหนนะคะ หาเบอร์ติดต่อไว้หรืออะไรไว้ ถ้าติดเชื้อกด หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ ไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบการรักษา ยกเว้นว่า บางคนอาจจะ walk in ไปตรวจในโรงพยาบาลเอกชน โดยใช้ประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็เข้ารับการรักษาณที่แห่งนั้นเลย ทีนี้ขั้นตอนของเขามันจะไปใน channel นั้นเลย แล้วก็ แอดไลน์ โคแคร์เอาไว้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นกลุ่มคุณหมอที่ คอยให้คำแนะนำกับเราในระหว่างที่เราอาจจะรอการตอบกลับจากสปสช.หรือเบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์นั่นนะคะ กดนี้ไว้ เบอร์ที่ควรจะต้องมี หนึ่งหกหกเก้า กรณีฉุกเฉิน หลังๆจะมีอาสาสมัครอะไรเข้ามาเยอะแยะ เราต้อง list พวกนี้ค่ะ เอาไว้ เอาไว้เลยค่ะ และถ้ายังไม่มีอาการป่วยอะไรใด